สวยไหมพ่อค้า
สวยครับ
ทุเรียนหรือแม่ค้า
พูดยากนะ
ตื่นหรือยังมือกล้อง
ตื่นแล้ว
ว้าว มือกล้องเพิ่งจะตื่นรู้ไหมเขาปอกไปเป็น10แล้วนั่นน่ะออเดอร์ลูกค้านั่นน่ะไปอยู่ไหนมา
ตรงไหนครับ
ราคาตามป้ายไม่ได้ลดนะบอกลูกค้าหน่อยขอลูกค้าก่อนค่ะลดราคาแล้วจ้า
ของก่อนเนาะ 100 220 บาท
ของกูเต็มกล่องแล้วว่าพ่อค้าสุดหล่อ
ไปไหนครับ
โอ้อันนี้ผู้ใหญ่ใจดีครับ นี่ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ไว้วางใจทางทุเรียนเจ๊อ้อมนะคะ สั่งมา6 ลูก สั่ง6 ลูกจุกๆบอกไปกี่ลูกแล้วพ่อค้า5เหรอ อันนี้ลูกค้าเอาไปฝาก ลูกค้า VIP อีกทีหนึ่งนะเนี่ย <laughs> ขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจเจ๊อ้อมนะคะ สั่งตลอดเลย ขายวันนี้พรุ่งนี้แล้วก็หยุดอีก 3-4 วันนะคะ โอ้ สวยๆทั้งนั้นเลย สวยไหมพ่อค้า ต้องเอาแบบนี้ต้องเอาแบบนี้ นี่ อ่ะ1 2 3
อันนี้เรียนสวยๆนะครับ
สวยครับโอ้ลูกเดียวเหรอเนี่ยพ่อค้าจุกๆไปเลยมา สวยงามมากนี่คือที่ออเดอร์นะคะขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจนะคะ วันนี้ไม่ได้แวะมาไลฟ์ก็มาถ่ายคลิปให้ดูก่อนนะเพราะว่าบุคลากรไม่พร้อมเอ้า <laughs> เป็นแพ็คก็มีแพ็คออกมาเรื่อยๆนะคะทุกคน อันนี้ไปไหนนะพ่อค้า ราม54อ๋อราม
ใช่ครับใช่รอแกะครับผม
ละอ๋อรอแก่ราม 164 โอ้
รอคิวแป๊บหนึ่งนะครับ
สวยมากรอคิวติดคิวปอก
ติดคิวอยู่ประมาณ8ลูกครับ
โอ้ติดคิวปอก8 ลูก คุณละออเดอร์เรา พ่อค้าอย่าเพิ่งเหนื่อยพ่อค้าอย่าเพิ่งเหนื่อยอู้สวยมากเลยนู่นน่ะภูใหญ่มากดู อุ้ย มาเดี๋ยวแม่ค้าอัดคลิปให้ดูอีกทีนึง ขออนุญาตลงก่อนนะคะทุกคนอยู่ใกล้ๆแวะมาเรียกหน้าร้านนะ ไม่สะดวกมาก็ทักแชทสั่งทางเพจร้านได้จ้า
โทรมาไม่รับอ่ะ